เริ่ม
เพจใหม่ใช้ได้แล้วครับตอนนี้แต่ดูก่อนคนเข้ามาหรือเปล่า อันนี้ปู่มุจลินนาคราชนะครับปู่มุจลินนาคราชนะเดี๋ยวดู
เดี๋ยวยังจานยังไม่มีใครเข้ามา
รอก่อนนะ ได้ด้วย ไอ้สัตว์ตอนแรกเงียบ มัน14,000
มาละเริ่มเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วครับผมมาดู อันนี้ก็ปู่มุจลินนาคราชนะครับถ้าดูนะครับนะอันนี้แดดร้อนนิดนึงไอ้สัตว์ตอนแรกมันไม่ร้อนกูมาปั๊บร้อนเลยนะครับใครจะร่วมสร้างได้ครับเดี๋ยวผมให้หมายเลขบัญชีที่ตรง กล่องข้อความนะครับไม่ใช่ข้อความหมายเลขบัญชีตรงโพสต์นะครับนะตรงคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะให้หมายเลขบัญชีตรงคอมเมนต์อันนี้ดูด้านหน้านะครับแล้วพี่เบียร์มาตรงนี้ก็ได้จะเห็นนะครับจะเห็นบริเวณด้านหน้านะครับผมนะอันนี้ ดูความสวยสดงดงามนะครับดูลำตรงลำตัวอะไรต่างๆนะครับเราไล่ดูนะ อันนี้ ก็คาดว่าน่าจะเสร็จประมาณเดือนธันวาคมนี้นะครับไหว้ครูน่าจะโอเคนะครับดูลักษณะรอบองค์นะอันนี้ความคืบหน้า อันนี้เป็นเกตครับนะเกตพญานาคนะครับก็จะมีคนที่มาร่วมกันนะครับที่มารักษาบ้างนะครับหรือโอนมาเราก็จะเขียนให้อย่างนี้นะครับ เขียนเป็นชื่อนี้ตอนนี้เพจนี้ใช้ได้แล้วนะครับใช่ครับก็จะเนี่ยครับ จะเขียนเป็นชื่ออย่างนี้นะครับผมนะ สำหรับคนที่โอนเงินมาร่วมบุญนะครับในการสร้างนะครับจะเป็นเกตนะเกตก็จะเป็น หลายๆเป็นสีประมาณเขียวนะครับนะเขียวอย่างนั้นนะครับเกตถ้าจำไม่ผิดนะเกตสีเกตเดี๋ยวเราเสร็จก่อนแล้วกันนะครับเกตจะเป็นแบบนี้นะครับนะลำตรงลำตัวน้ำตกน้ำตกนะครับกำลังขึ้นโครงอยู่นะครับนะให้ดูนะครับเราแผ่นนึงนี้นะเห็นไหม ค่อนข้างที่จะใหญ่28 เมตรนะครับ28 เมตรความใหญ่เดี๋ยวปีกเปิดอะไรต่างๆมันจะกว้างอีกนะครับผมนะ ตอนนี้เพจหลักใช้ได้แล้วนะครับเพจหลักใช้ได้แล้วใคร จะมาก็ ใคร จะมาวันนี้มาสักยันต์ก็มาได้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้รับลูกศิษย์ปกตินะครับก็ติดตามไลฟ์สดทางช่องเพจนี้ก็ไปดูอาจารย์ศักดิ์แล้วกันนะครับ นั่งตกยุงเมื่อเช้านี้มา 3-4 คนครับนะโอ้โหแดดแรงเหลือเกินนะ คิดถึงเพจนี้ครับตอนนี้มาแล้วนะครับกูไม่ได้หายไปไหนครับแต่กูโดนนะครับโดนโทษแบนแต่ก็มีคนสักอยู่นะอันนี้ก็ถูกหวยนะครับอันนี้บนไว้ครับ บนไว้ครับบนเจ็บตัวไว้ครับถูกหวยบนกับกุมารยักษ์บนกับปู่ไว้ เวลา ได้โชคได้ลาภก็จะมาสักครับก็มาสักครับนี่ไม่มีรอยสักเลยมั้งเนี่ยเกิดมาเลยใช่ไหม ไม่มีครับนะเพราะหวยแท้ๆนะครับเพราะหวยเป็นเหตุสังเกตได้นะครับนะถ้าไม่ได้หวยไม่ยอมเจ็บตัวนะครับก็บนไว้ถ้าถูกหวยก็จะมานะครับ สักนะครับอันนี้ก็สามีครับสามีสักใหญ่มากครับดูครับนะสักไปวันไหนไม่รู้นะ ใหญ่มากครับไอ้ที่ไม่รู้กูจะโดนโทษแบนอีกหรือเปล่าเนี่ยสักยันต์เนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ได้เขียนไว้ไม่เป็นไรนะ ไลฟ์ ไหนก็มาเข้ามาได้เหมือนกันนะครับปู่ มุจลินนาคราชนะครับผมก็มาร่วมกันสร้างได้นะครับวันนี้ใครจะเข้ามาสักก็มาได้นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับผมรับสิทธิ์ปกตินะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ